สวัสดีครับผมเคลลี่นะครับกลับมาตอบคำถามใน Line OA กันอีกครั้งนะครับคำถามแรกสำหรับวันนี้นะครับก็คือ ต้องบอกว่าดีไม่ดีนะครับอันนี้ต้องอยู่ที่ว่า ผมไม่รู้นะว่าน้องที่ส่งคำถามนี้เข้ามาเนี่ยมี ตอนนี้มีการเอาเงินไปวางไว้อยู่ในอะไรบ้างนะครับแต่ถามว่ามีตราสารหนี้ดีไหมเนี่ยอันที่จริงคือมันควรจะมีอยู่ในพอร์ตของเรานะครับส่วนจะมีมากมีน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ จัดสรรพอร์ตของเรายังไงนะครับตอนอายุน้อยเราอาจจะถือพวกหุ้นได้เยอะหน่อยนะครับตราสารหนี้ก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับตอนที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยก็ต้องผ่องถ่ายเงินมาอยู่ในตราสารหนี้ให้มากขึ้นนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าน้องอายุเท่าไหร่นะครับไม่ได้ให้ข้อมูลอย่างอื่นเพิ่มเติมมานะครับก็ให้ไอเดียไว้คร่าวๆแล้วกันนะครับอันนี้เป็นแค่หนึ่งในวิธีที่สามารถจะเอามาใช้จัดพอร์ตแบบหลวมๆได้นะไม่ใช่คำแนะนำเฉพาะตัวนะครับย้ำไม่ใช่คำแนะนำเฉพาะบุคคลนะครับเพราะนั้นลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูก็ได้นะครับให้เอา100ลบอายุของเรานะเช่นสมมุติเราอายุ35นะครับเอา100ลบอายุ35นะครับก็เหลือ65นะครับ65เนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราถือหุ้นได้นะครับ หรือเราจะเอา100ลบกับเลขหลัก10ก็ได้นะครับก็คือ100ลบ30นะเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นเหลือ70นะครับ70เนี่ยคือสัดส่วนที่เราถือหุ้นได้นะครับอีกส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นสัดส่วนที่เราไปถือตราสารหนี้หรือเงินสดอยู่ได้นะครับแต่อันนี้คือเป็นไอเดียแบบคร่าวๆเท่านั้นนะเพราะว่าในโดยรายละเอียดนะครับตราสารหนี้มันก็มีหลายชนิดนะครับมีระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับอันนั้นก็ต้องไปเลือกกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ คำถามถัดไป โอ้คำถามนี้กว้างมากเลยครับถามสั้นแต่ว่าตอบยากนะฮะก็อย่างนี้แล้วกันครับไอเดียอย่างแรกนะครับเราก็ต้องเริ่มลงทุนในตัวเราเองก่อนนะศึกษาหาความรู้ก่อนนะครับการลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าในสายหุ้นนะครับก็จะมีอยู่2เส้นทางหลักๆนะหลักๆก็คือ1ก็คือเป็นทางสายเทคนิคนะครับก็ดูกราฟใช้ indicator ช่วยในการส่งสัญญาณเข้าซื้อขายนะครับโดยมากก็จะเหมาะกับการซื้อขายเก็งกำไรในระยะสั้นนะครับคำว่าระยะสั้นเนี่ยไม่ใช่แบบ ซื้อเช้าขายเย็นแบบนั้นนะครับมันไม่สั้นขนาดนั้นนะแต่บางคนก็มีเหมือนกันทำ day trade นะฮะ หรือ intraday trade เลยเนี่ยก็มีนะครับแต่ว่าการเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยก็คือเราอาจจะถือไปอาจจะ1สัปดาห์1เดือน3เดือน6เดือนก็ได้นะครับแล้วก็ขายทิ้งเพื่อทำกำไรอะไรแบบนี้นะครับกับอีกทางหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นในแนวของการลงทุนในตัวธุรกิจระยะยาวก็คือเข้าไปถือหุ้นด้วยความที่เราอยากจะเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็อยู่ไปด้วยกันกับตัวบริษัทไปเลยแบบยาวๆนะครับอันนี้น้องต้องลองศึกษาดูก่อนว่าทั้งสองทางแบบนี้นะครับเรารู้สึกว่าอันไหนเนี่ยเหมาะกับจริตของเรามากกว่าเราชอบดูกราฟเราถนัด มานั่งตีเส้นตีแนวรับแนวต้านอะไรอย่างเงี้ยเราจะเลือกเทคนิคนะครับก็สามารถทำได้นะในส่วนของการวิเคราะห์ธุรกิจนะครับเพื่อลงทุนในระยะยาวเนี่ยถ้าเราชอบอ่านงบการเงินชอบวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของธุรกิจนะครับ ดูเรื่องของกลยุทธ์ marketing อะไรต่างๆมาติดตามเรื่อง ลักษณะของผู้บริหารอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสายที่เราจะไปลงทุนแล้วก็ถือเขาไประยะยาวถ้าธุรกิจพื้นฐานเปลี่ยนเราก็ขายหุ้นแล้วก็สวิชไปถือตัวอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราต้องลองศึกษาดูนะครับหนังสือมีให้อ่านเยอะมากเลยนะครับดูในคลิป YouTube ฟรีเนี่ยก็มีด้วยเหมือนกันนะครับก็แนะนำว่าลองเข้าร้านหนังสือดูก็ได้นะครับหยิบหนังสือมาพลิกๆดูอ่านดูสักบท2บทแล้วถ้ามันถูกจริตเราแล้วเราก็ค่อยตัดสินใจเลือกซื้อไปก็ได้นะครับอันนี้น่าจะเป็นไอเดีย step ก้าวแรกก่อนเนาะเพราะว่าถ้าเล่าตลอดเส้นทางมันจะยาวเกินไปนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์นะฮะ ใช้เงินเก่งและไม่มีเงินเก็บนะครับโอเคแน่นอนนะก็ยินดีด้วยนะครับที่คุณได้รู้นิสัยของตัวเองนะก็ทางแก้นะครับเราก็ต้องบริหารจัดสรรเงินก่อนนะครับอันนี้ยังไม่ก้าวเข้ามาถึงเรื่องของการลงทุนเลยนะคือเป็นขั้นตอนของการแค่บริหารเงินเฉยๆนะครับก็แนะนำครับให้เก็บอย่างน้อยเนี่ย 10% ของรายรับของเราเข้ามานะครับทำงานได้เงินเดือนมาสมมุติได้มา 20,000 ก็เก็บไว้อย่างน้อยนะครับ 2,000 นะก็คือ 10% เก็บได้มากกว่านี้ก็ยิ่งดีถ้า ไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือเป็นขั้นต่ำนะที่เราควรจะต้องเก็บนะครับเก็บได้เดือนละ 2,000 2,000 แล้วเนี่ยมาทำอะไรนะครับก็เอาไปเราก็ควรที่จะต้องหาความรู้ก่อนนะครับอย่างที่บอกเนี่ย Google มี YouTube มีนะครับไปดู มีหลายที่เลยที่เขามีข้อมูลให้เราดูฟรีนะครับเราก็ลองศึกษาข้อมูลดูก่อนที่จะตัดสินใจหนทางเลือกการลงทุนแรกๆนะครับที่ง่ายๆเลยเนี่ยก็คือเอาเงินไปใส่ในกองทุนรวมนะครับซึ่งมันมีให้เราเลือกนโยบายในการลงทุนเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยในหุ้นก็มีตราสารหนี้ก็มีทรัพย์สินทางเลือกก็มีนะครับมีให้เลือกเยอะเลยนะอันนั้นก็เป็น step ถัดไปแล้วกันแต่เริ่มต้นนะครับจัดสรรเงินก่อนเก็บให้เป็นนิสัยนะครับทำให้ได้ต่อเนื่องสัก6เดือนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเริ่มลงทุนก็ได้นะครับไม่เป็นไรไม่ช้านะขอให้เราจัดสรรนิสัยของเราก่อนนะครับ คำถามนี้เกี่ยวกับกองทุนนะครับถามว่า K-CHANGE กับ WE-CYBER คล้ายกันไหมไม่คล้ายนะครับK-CHANGE เนี่ยมีนโยบายในการลงทุนในกลุ่มธุรกิจที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เรื่องของมนุษยธรรมอะไรต่างๆนะครับสิทธิมนุษยชนอะไรอย่างเงี้ยยกระดับการศึกษาให้กับคนที่อาจจะด้อยโอกาสอะไรพวกนี้นะครับก็คือมาธีม ESG นั่นแหละนะครับส่วน WE-CYBER อันนี้ไปลงทุนใน ARK W นะครับก็คือลงทุนใน next generation internet นะครับอันนี้ก็จะออกแนวคนละอย่างกันนะครับฉะนั้นวิธีการลงทุนจะไม่เหมือนกันนะครับนโยบายไม่เหมือนกัน ครับและนั่นก็คือคำตอบสำหรับในคลิปนี้นะครับใครที่ถูกใจนะครับฝากไลค์และแชร์ด้วยนะครับผมจะเอารายได้จาก YouTube ไปทำการกุศลนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวถ้ามีรายได้จาก YouTube เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอัปเดตให้ด้วยนะว่าเข้ามาเท่าไหร่แล้วเอาไปทำบุญที่ไหนบ้างนะครับก็ติดตามผมได้3ช่องทางเหมือนเดิมนะครับใครมีคำถามและอยากได้ของฟรีส่งคำถามของคุณเข้ามาใน Line OA นะครับใส่เครื่องหมายแอดแล้วก็ตามด้วย Kelly VI Coach นะครับพิมพ์คำถามเข้ามาได้หรือว่าอยากจะเข้ากลุ่มรวยเปลี่ยนหลักอยากจะไปรับของฟรีนะครับสามารถเข้ามาได้ในช่องทาง Line OA เลยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ